พากันหาอีหยังน้อ หมอลำสิริพรนี่น้อ คือพากันนั่งว่าแม่นลูกแคนแท้ มาฮอดศาลแม่ฮันนี่ ปาด จักผู้น้อย จักผู้ใหญ่ งุ่มๆ เซาๆ ได้นำเขาบ่น้อ ตัวดีนั่นน้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้หมานนำเขาบ่น้อ ตัวดีนั่นน้อ มาฮอดศาลแม่ฮันนี่แล้ว เอาลงไปพี่น้องครับ โชคไผหมานมัน ผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้า ผู้นั่งคัดเลขก็นั่งคัดเลข ว่าบ่เป็นล่ะครับท่านผู้ชม แต่ละคนก็อยู่ที่ดวงนะครับ เพราะว่าโชคไผหมานมัน ตอนนี้ทั้งช่าง ทั้งอันบนศาลแม่ฮันนี่ เพิ่นกำลังติดผ้าม่านให้กับศาลแม่ฮันนี่ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภครับ ขนาดเพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้ เพิ่นอธิษฐานขอโชคขอลาภ เมื่อเพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นสมหวังแล้ว เพิ่นกะโอนเงินผ่านต่างประเทศ เพื่อจัดสรรผ้าม่านสีฟ้าอย่างสวยงาม แบบเวอร์วังอลังการเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกคนปังๆ ครับพี่น้องครับ เฮงๆ ปังๆ พุ้นผู้จอบเลขก็จอบเอาลงไป เดี๋ยวเขาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ว่าเขาได้กันตัวใดน้อ ฮะ ได้แต่สองตัว ได้ตัวใด 37 โอ้ย คือสร้างว่า
โอ้ย ระวังไฟช็อตเด้อ
ได้ 37 ว่าซั่น ระวังไฟ ระวังไฟลูก ระวังไฟ ระวังไฟ